เดี๋ยวต้องหารถมาช่วยงานอีกสักคันหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปดู6610ที่ช.ด่านช้างดีกว่า โอ้โหวันนี้แดดจ้าน่าดู โห610คันนี้ เพลาเดียวอย่างที่ ถูกใจเลยนี่นะ ที่เขาบอกว่าเนี้ยบหรูคลาสสิกสไตล์พูดอังกฤษมันเป็น แบบนี้นี่เอง6610โอ้โหนี่สเปคที่ตามหาเลยนี่ เกียร์กลาง โอ้และเสื้อเรียบด้วยโอ้โหหายากเลยตัวนี้นี่เสื้อเรียบ T3 สเปคโดนใจเลย ปั๊มเหลี่ยมเปล่าปั๊มเหลี่ยมเปล่าไหนมาดูฝั่งนี้สิ โอ้โหนี่ถ้า โอ้โหสีสดแสบตาหมดเลยต้องใส่แว่น โอ้โหปั๊มเหลี่ยมด้วย นี่ที่ T3 นี่อันนี้เห็นชัดแล้ว โอ้โห ไอ้นี่มัน สวยพร้อมใช้เลนนี่นะโอ้โหมีคนลงคันเร่งเท้าแล้วด้วย อันนี้ติดตั้งใหม่แน่ๆเลยเนี่ย เบาะใหม่ด้วยนี่ว่า โหยางใหม่4เส้น 6610คันนี้อันนี้เพลาเดียวอย่างที่ต้องการเพราะตามหาเพลาเดียว6610ที่เป็นเสื้อเรียบเกียร์กลางอยู่ในที่สุดก็เจอแล้วและสวยอีกต่างหากครับที่เขาบอกว่าเนี้ยบหรูคลาสสิกสไตล์พูดอังกฤษ ช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวมันเป็นแบบนี้นี่เองเพิ่งเข้าใจว่าโอ้โหมันสวยอะไรขนาดนี้ โอ้ยไม่อยากจะมาไอ้แบตนี้นี่มันแบตเก่านี่ว่ะ แต่เวลาออกไปเขาจะให้แบตใหม่เขาบอกว่าให้120แอมป์เลยลูกใหญ่จัดไปโอ้โห สุดมากอันนี้ เขาบอกว่าเช็ค100% เช็คทั้งคันที่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แบบว่า เก็บรั่วซึม พ่นสีทับไม่ใช่นะดูสีฝากระโปรงใกล้ๆที่ โอ้โหมันเนียนมากเลยเนี่ยโอ้โห เห็นไหลลื่นอ้าวโห ไหลลื่นแล้วเขาบอกว่าเวลาเช็คนะ ปั๊มเชื้อเพลิงตรงนี้ เครื่องตีปอกใหม่นะครับ เปลี่ยนแหวนใหม่แล้วเขาบอกว่าเขาเหวี่ยงอ่ะไม่เกินไซส์10เอาง่าย size standard นั่นเอง แล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็จะเป็นมาฟิกเครื่องมาเขาบอกฟรีถึง3วันด้วยซ้ำ และแน่นอนครับไอ้น้ำมันน้ำกรองอ่ะมันต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วหรือเช็คใหม่ไม่ใช่เครื่องเท่านั้นที่บอกครับ ดูตรง หม้อลงหม้อน้ำนี่ก็โอ้โหทำได้เนียนมาก เกียร์ก็บอกว่ารื้อเช็คใหม่ครับ เท่านั้นไม่พอเขาบอกว่าท้ายก็รื้อเช็คใหม่อีก เปิดออกมารื้อเช็คใหม่ทุกชิ้นบอกเกรียงน็อตกันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างสิ เนียน เนียนจริงๆ ที่ต้องการเลยแบบนี้เออนี่เบาะปรับได้ด้วยนี่ว่า เบาะปรับได้ด้วยเห็นบอกว่าช.ด่านช้างมีขายซื้อสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ เห็นเขาบอกว่าแบบถ้าสั่งซื้อตรงนี้แบบ 3,000 บาทเหมือนจะส่งฟรีนะ บอกขอควายไหนมาดูนี่ด้านนี้ นี่ เดี๋ยวลองนั่งขึ้นไปดูดิมันเด้งได้ปรับได้จริงเปล่า เอออย่างเงี้ยจะได้ไม่ปวดหลัง เดี๋ยว ลองปรับดูสิไหนมาที่ปรับ เออค่อย บางครั้งแบบไกลไปหน่อยต้องปรับหน่อย เออเนี่ยกำลังเหมาะเออปรับได้ 3,000 บาทจะส่งฟรีนี่ใช้ได้เลยเนี่ย ของใหม่นำเข้า นี่เกียร์กลางเกียร์กี่กระปุกที่รู้จักกันที่ต้องการเลย ไอ้นี่หลังคาไฟเบอร์นี่นะของใหม่ บางคนนี้ ใหม่เนี่ยไฟก็ดูให้แล้ว เช็ค 100% ของนอกโอ้โห ต้องพูดไงดี นี่มีแบบสติกเกอร์แปะเตือนได้ว่าอะไรเช็คโอ้นี่มาดูนี่ครับมาดูนี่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  นี่ครับ มีสติกเกอร์ บอกแนะนำด้วยว่าใช้เกียร์ขับอะไรยังไงแล้วก็คำเตือนด้วยครับเพราะว่าผมเห็นว่าสติกเกอร์อะไรเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ สติกเกอร์ตรงนี้ก็เห็นเหมือนกัน สติกเกอร์ตรงนี้ อ๋อนี่ไงอ๋อเวลาก็คือเขาเช็ค 100% แล้วถ้าขับไปชั่วโมงนี้ ก็ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองโอ้โหดีเลย แบบนี้ มีบอกด้วย ใช้ได้เลย ใส่รายละเอียดโอ้โหนี่ก็มีบอกโอ้โหแค่ขนาดกองข้างบนยังมีเลย นี่ เอาฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีอีก นี่ ต้องถ่ายตะกอนโซล่าที่นี่ทุกวันนะโอ้โหจะ ใช้ได้จะใช้กันยาวเพราะเช็คร้อยเนาะ แล้วมันมีเวทล้อหลังโอ้โหเวทล้อหลังก็มีโอ้โหของช.ด่านช้างกรุ๊ป อันนี้มันมีสองก้อนนี่นา นอกแล้วก็ในนอกเป็นตัวหนังสือ ดีเลย เดี๋ยว ขอชมมวลอีกสักทีเดี๋ยว ต้องแบบดูสันๆแล้วว่าเอ้ย เครื่องที่ว่าฟิตเป็นยังไงขับเป็นยังไงแต่รู้แล้วไอเนี่ยใบมีดของใหม่แข็งหลีกระจังหน้าของใหม่โอ้โหกระจังหน้านี่หนาด้วยนะเนี่ยรุ่นนี้ ช.ด่านช้างโอเคเดี๋ยวลองขับกันดีกว่าว่าเป็นยังไงแล้วก็จะไปถามด้วยว่ามันราคาคันนี้มันเท่าไหร่กันแน่เนี่ยโหถ้าเช็ครื้อใหม่ขนาดนี้ ต้องมีหลายแสนแน่ๆเลยแต่ว่าใช้แบบผมว่าคุ้มอ่ะ เหมือนได้ป้ายแดงเลยเดี๋ยวต้องไปดูกันนะ เดี๋ยวต้องลองก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไง ไอ้ช่างเรียรบกวนขับไปดูหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เห็นไหมก็อันนี้ว่าเช็คทั้งคันนี้ก็คือไงครับเนี่ย
คือเช็คหมดครับล้างทุกระบบเช็คทุกอย่างครับ
ล้างทุกระบบ
ใช่ครับเช็คทุกน็อตทุกตัวล้างหมดครับ
โอ้โอเคครับ เนี่ยเดี๋ยวขอฟังเสียงเครื่องก่อนได้ไหมไม่กล้าครับโอ้โหมันเหมือนใหม่เลย โอ้โห ไอ้เครื่องนี้ก็ฟิตใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวขอเร่งอีกสักทีหนึ่ง โอ้ โอเค นายขอดูใบมีดขึ้นลงหน่อยครับ ใบมีดนี่ของใหม่ อันนี้ก็7 ฟุต โอ้โหยกล้อโชว์ด้วยอะไรจะขนาดนี้ โอเค นายขอดูห่างหน่อยครับ อันนี้จะลงช้าหน่อยไม่ได้ ใส่ห่าง แต่เห็นบอกว่าห่างที่นี่ก็มีของใหม่ โอเค แล้วไฟเป็นไงครับ โอ้นี่มีไฟส่องนี่ไฟด้านหลัง ไฟส่องผ่าน โอเค โอ้โหดีเลยมีแต่ถูกใจบางครั้งมีวัวควายอยู่ข้างหน้ามาบีบแต่ไล่หน่อย <laughs> ไหนเราข้าไปดูหน่อย ใช้ได้เลย โอ้โหเนี่ยแหละที่ต้องไปใช้งาน ปลูกอ้อยก็ได้โอ้โหเฮ้ย หงสวยคันนี้ ไฟนี้มันแจ่มจริง โอ้ คล่องจัด โอ้โห สะใจ ไหนเดี๋ยวขอฟังเสียงเครื่องใกล้ๆหน่อย โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ โอ้โห ใช้ได้เลย ไม่รู้ เช็คร้อยจริงๆ เครื่องนั้นปึ๊ก สวยด้วยต่างหาก ที่เขาบอกเนี้ยบหรูคลาสสิกสไตล์พูดอังกฤษเป็นอย่างนี้นี่เอง ที่เขาบอกว่าไอ้ช.ด่านช้างนี้มันมีผ่อนด้วยนะ มีผ่อนด้วย แบบออกสดหรือผ่อนก็ได้ หรือออกผ่านโรงงานหรือธกสนะเขาแบบมีบริการให้คำปรึกษาด้วย อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าไอ้รถเก่านอกเนี่ย บางคนเข้าใจผิดเขาว่า เวลาออกรถเนี่ย มีเล่มไหม แต่แท้จริงแล้วอะรถเก่านอกมันจะเป็นจดทะเบียนเล่มใหม่ครับ จะเป็นใบ invoice ก่อน และหลังจากนั้นค่อยไปทำเล่มก็คือจดทะเบียนป้ายแดงนะครับ ทีนี้เนี่ยผมสอบถามราคามาแล้วคันนี้ 6610 เนี่ย ก็คือมันรื้อเช็คทั้งคันหมดแล้วแหละ แล้วก็มีอุปกรณ์ด้วย 2 ชิ้นก็คือใบดันหน้า แล้วก็หางไออุปกรณ์ 2 ชิ้นเนี้ยหางเนี่ยคือหาง 3 หาง 3โครง 4 หรือหาง 7 ของใครเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไอ้2ชิ้นเนี้ยก็แสนกว่าบาทแล้ว ของใหม่นะ แล้วก็ล้อ 4 เส้นเนี้ยรวมๆมันก็ประมาณ200,000แล้ว ยังไม่รวมตัวรถ เขาบอกคันเนี้ยราคาอยู่ที่ มีหางด้วยนะ 800,000 บาทถ้วนครับ 800,000 บาทถ้วน ผ่อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็แบบมีใครให้คำปรึกษามาลองขับได้นะครับ ซึ่งว่าก็เห็นก็อยู่ว่าเอ้ยแบบดี แต่ว่าบางครั้งอ่ะมันต้องมาลองเองว่าเข้ามือเข้าเท้าเราหรือเปล่าเนาะยังไงก็ปรึกษาได้ที่เบอร์นี้ครับ 063 926 4156 ย้ำอีกครั้งนะครับ 063 926 4156 ครับ นี่แล้วก็มีเบาะนี้สั่งที่ผมบอกไปเบาะสั่งได้นะเบอร์นี้นะ 0926644964 ครับ ราคา 3,000 บาทถ้วนครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยครับ 0926644964 ครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาเปิดจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดแค่วันอาทิตย์เท่านั้นครับยังไงก็พบกับรถเก่านอกสเปคสวยๆ ที่เรียกว่าเนียบหรูคลาสสิกสไตล์พุทธิกิจสไตล์ช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวอย่าง 6610 คันนี้ครับ สวัสดีครับ